สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเช่นเคยครับทอฟฟี่สมัยนะครับมื้อนี้เราก็สิมารีวิวกินอาหารนะครับ นี่ครับขนม Crispy Choc Almond Crunch ครับเม็ดอัลมอนด์ช็อกโกแลตครับผม มื้อนี้เราก็สิมากินกันนะครับ แต่ก่อนกินนะครับเราก็ต้องล้างมือครับ ล้างมือก่อนครับด้วยเจลล้างมือครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม เมื่อเราล้างเจลแอลกอฮอล์เสร็จแล้วครับเรามาเปิดกันเลยครับ เราไปดูข้างในกันเลย ดูดิครับ น่าอร่อยบ่ครับ เม็ดอัลมอนด์ช็อกโกแลตครับผม แต่ผมย้านมันติดแข้วผมได้อยู่เดะเนี่ย เป็นจั่งซี้ อัลมอนด์ช็อกโกแลตครับ พร้อมเข้าปากครับ
เลือกมา หนึ่ง
เอาวิ่งก่อนไหม
หวานครับหวาน
ลองวิ่งก่อนไหว
ไม่ใช่เกี่ยวข้องตัวเลขอย่างนี้แล้วก็บอกว่า อืม
แซ่บครับแซ่บ
วิ่งตัวเดียว
ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยครับ แซ่บครับแซ่บแต่คงสิกินบ่เบิดดอกครับเทื่อเดียว
ลองกินข้าวน้อยจังเลย
ได้หลายคักครับ
อืมไม่มี
อะ มื้อนี้เป็นจั่งใดครับ ก็ ติดแข้วครับ แข้วดำเลยมื้อนี้
ส่งพอหรือยังอ่ะเอง
ก็
มาส่งพอ
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามครับ แต่ผมก็ขอย้ำอีกครั้งครับ ก่อนที่เฮ็ดหยังเราก็ ใช้เจลล้างมือครับ ฆ่า ฆ่าเชื้อครับ เรากินอิหยังเสร็จแล้วเราก็ล้างมือก็ได้ครับผม เพื่อความสะอาดเด้อครับ อะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หรือใครอยาก อ่า inbox ส่วนตัวนะครับ ก็ กดมาที่ลิงก์ Facebook ผมเลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ